ต้องรีบเดี๋ยวกูโหวตให้เมื่อกี้วงอะไรนะ
เล็กปี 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 ยัง
นอก
จ็อบ
รับจ็อบ
นอกจากจะเป็นสถาปนิกแล้วก็ต้องเป็นช่างทำงาน
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
อะไรครับนี่อะไรครับนี่อะไรครับนี่
A few moments later.
นี่ถ้าไม่ได้ปริญในเต้ไม่ได้กลับนะ ไม่มีใครใส่ล้อให้
จริง
เอ้ยใจเย็น เดี๋ยว
ต้องรีบเดี๋ยวกูโหวตให้เมื่อกี้วงอะไรนะ
เล็กปี เล็กปี เล็กปี
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go.
เนี่ยนี่
เอ๊ะ